ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆ จอย รินลณีใส่ทูพีชอวดหุ่นหวิว เล่นเซิร์ฟบอร์ดชิลๆ นานทีปีหนจะนึกคลึ้มอกคลึ้มใจ เพื่อแผ่ความเซ็กซี่ให้มวลมหาชนได้ยลโฉมความเซ็กซี่กับเขาบ้างสำหรับดาราสาว จอย รินลณี ศรีเพ็ญที่ล่าสุดเจ้าตัวนั้นสลัดผ้าให้หนุ่มๆได้เห็นกันเต็มๆตา เรียกว่าแซ่บสุดๆโดยสาวจอยนั้นสวมใส่ทูพีชตัวจิ๋วคลายร้อนนอนโพสท่าอวดหุ่นเซ็กซี่สุดหวิว งานนี้บอกเลยว่าคงถูกใจหลายคนที่อยากเห็นเจ้าตัวอวดความแซ่บให้ได้ชม ซึ่งสาวจอยนั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะชุดว่ายน้ำที่เธอใส่นั้นขับผิวมากๆ ยิ่งเมื่อท้าแดดแบบนี้ได้ใจไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ